มื้อนี้แหม
เป็นหยัง
อีหล่าเป็นเกิดความอยากแหม
<laughs> อยากซุมื้อซุมื้อคนเฮามันก็ต้องมีความอยากเป็นธรรมดาล่ะ
คันอิ่มแล้วบ่อยาก นอนหลับแล้วก็บ่ย้าน แต่ว่าเดี๋ยวนี้อีหล่าอยาก
<laughs> ได้ยินข่าวว่าอยากหลายมื้อแล้ว จนว่ามีคน จนว่าไปกวนเพิ่นฮอดพุ่นอยู่ไสล่ะเพิ่นเลยโทรมาว่า อันได้ยินว่าอีหล่าอยากกินหอยแครงว่าซั่นเฮ็ดคลิปไลฟ์สดเฮ็ดหอยแครงให้เบิ่งแหน่บัดทีนี้ก็สิตอบแทนเพิ่นตัวบัดนี้
อีหล่าอยาก ตอบแทนเพิ่นให้เบิ่งแล้วก็คันอยากอดบ่ได้ก็ไปเอามาเฮ็ดกินเด้อ
ไปเฮ็ดกิน
<laughs> ไปเฮ็ดกินคืออีหล่าที่เฮ็ดอยู่นี่ล่ะ เอาบักหอยเฮาล้างล่ะบ่อ้าย
เรียบร้อยแล้วก่อนอื่นต้องขอบคุณก่อน
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณลูก
เออ
อันที่อยู่
เพิ่นบ่ให้ออกนาม
ล่ะ บ่ออกน้ำ
<laughs> เพิ่นว่าอีหลาย
เขาคือสิเข้าใจกันดีเนาะเข้าใจกันดีดอก
ครับ ครับเพิ่น
รู้จักอยู่ว่าผู้ใดก็ได้
ครับ
บ้านอีหล่าอยากก็อีหล่าก็สิได้กินคันผู้เฒ่าจังอีหล่าอยากคันได้กินกับผู้เอามาให้กินก็สิได้บุญได้บาดนี่
โอ้ย
ได้บุญก็โยโย่ยิงยิงไปได้บาดเฮ็ดหยังก็สิได้ดังความมุ่งมาดปรารถนาสันตัวเจริญเจริญตัวบาดได้กิน
โอ้ยจะแม่นเว้าดีเนาะก็มาให้พี่น้องเบิ่งพร้อมครับพี่น้องแฟนคลับ อันนี้บ่แม่นรายการอาหารเด้แต่เป็นรายการที่ตามติดตามบอยศิริชัยแล้วก็อีหลาวึงพร้อมทั้งคณะหมอลำใจเกินร้อย บอกไว้แล้วว่าบ่แม่นรายการอาหาร เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดไปตามกระเยิ่มเฮ็ดไปตามสถานการณ์
รายการกินสมอยากอยากสมกินได้กินดังความมุ่งมาดปรารถนา อ้ายอีหลาปิดบักตัวข้าเบ้านั่นแหละปิดบักพริกเอาบักพริกทิ่มแล้วจงขวนมันไว้แหม
เอาปิดบักพริกแอดมินมา
โอ้ย
น้ำก็กำลังสิเดือด
ปิดขวน
โอ้ หากระเทียมตัวบัดใดอ่ะ
นี่เหรอเพิ่นว่าใส่หวกแล้วแล้วนี่โตนเอาถิ่มลงตารางขี่มันใส่อ่องมือไว้หายามสิเฮ็ดกินปัญหาหวกบ่เห็นเป็ดมันกินหมดแล้วอยู่ตารางพุ่นมันก็สิคือกันกับเฮ็ดดิดบิดบักขวนบักพริกนี่ล่ะ โอ้ย บิดไปนำเอาเฮ็ดถูกบ่ล่ะ ถูกอยู่ โอ้ย เฮ็ดแซ่บๆ น้ำใกล้เดือดแล้ว
กระเทียมกับกระเทียมคักกระเทียมแหน่เด้อีหลาแกะออกพร้อมเด้อ
กระเทียมโทนเจ้
บ่ทนล่ะอันนี้
โอ้กระเทียมน้อยโอ้ย
กระเทียมอยู่เป็นจุ่มเป็นกลุ่มอยู่กระเทียมบ้านกระเทียมบ้าน
กระเทียมบางทีล่ะมันแซ่บ
ครับ
ซุ่มใหญ่ๆใหญ่ซื่อๆใหญ่บ่แซ่บดอก ผู้เป็นขายกระเทียมใหญ่มันมาด่าซะล่ะ
<laughs> มื้อคืนนี่ฮู้จักว่าอ้ายเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง
เอ้าบ่ได้เบิ่งคลิปอ้ายติ
บ่แล้วเนาะอีหล่า
อ้ายลุกขึ้นมาตำบักหุ่งอ้ายละคิดฮอดอีหล่าว่าซั่น
โอ้เมื่อคืนอีหล่าไอบ่ตายยังยัง
ติ
ไอคักไอแน่ นี่มากินอันบักหอยแครงมื้อนี้อาจสิเซาไอ
บ่ตายจังยังหมายความว่าอยู่เว้าอยู่นี่ยังอยู่แม่นบ่นี่
ยังอยู่
บ่ทันตายติ
บ่ตาย ตายบ่ได้ ฉันตายไม่ได้ ฉันตายไม่ได้จริงๆนะจ๊ะ นั่นตัว
ป๊าดกระเทียมหน่อยก็หน่อยอีหลี
น้อยก็น้อยแซ่บน้อยคุณภาพดอกกระเทียม
มาสิแกะอันนั้นมันได้ละบัดนี้
เอาตำมันไปใส่กันโลด เอาแม่นตัววิตามินมันก็อยู่น้ำเปียกน้ำหนังมันนั่นล่ะ
ประเทศใดล่ะว่า
ประเทศไทยนี่ล่ะ
ตำลงใส่กันเลยติยาวๆเลยแม่นบ่
ตำใส่กันโคโลเคเลมันต้องแซ่บเองดอก
บ่ต้องไปเฮ็ดละเอียดหลาย
ละเอียดละออไหนมันบ่แซ่บ
สันดอกวัดตี
วันเถาะ
วันเถอะ
วันเถาะเทลงเนาะ
เทลง
ไผสิเป็นผู้ตำ
เอาอ้ายตำก็ได้
เอาตำ
อันนี้ก็คือบักพริกกับกระเทียมแม่นบ่
ต้องโขกต้องสากแล้วอยู่น้ำกันหั่น กระเทียมบักพริกโคกสาก
กระเทียมขี้ข้านนั่นแกะก็ตำลงไปนำกันเลย
ตามวิตามินมันจังขอนอยู่หั่นล่ะของแซ่บของนัว
โอ้ไปล้างหากผักชีมาแหม มันก็ต้องมีกลิ่นหอมผักชีมันจังสิเข้าเอา
เอารากมันก็ว่ารากเนี่ยจะแต่ว่าหากได้คักได้ถั่ว แต่เห็นคนเมาเหล้ากินเหล้าแล้วไปหากก็ขี้เดียดอยู่
เอา
รากผักชี
ล้างรากผักชีแล้วก็ตัดมานี่ ละ
จ้า
แขนไอลอย
เขียนไอรอยก็จะใส่เว้าดู
เอาเว้ามันก็ไปเกี่ยวหยังกันกับแขนเนาะ
มันจะเทียนหอดแขนผลเด้ผลเบา เอาใส่ยังสีบ่ต้องตัดเป็นบ่
แม่นเอามาตำลงกันโลด
คัน จังกันล่ะ
โอเคอันนี้ใส่หากผักชี
เว้าให้มันเข้ากัน
ใส่หากผักชีลงไปเนาะ
แม่น
รากผักชี ในขณะที่ล่อน้ำเดือดลวกหอยแครงเขาก็มาตำแก้วไว้
แล้ว ต้นมันเอาถิ่มแต่บัดนี้
ต้นมันก็เอาไว้กินกับ
โอ้กินกับ <laughs> ว่ามันสิเอาถิ่มกินแต่หากมัน
เมื่อคืนนี่ไอ้มาตำบักฮุงเด้
สร้างกับบ่เอิ้นดอก
ตำบักฮุงอันนั้นพร้อมกินอ่างคนพร้อมห้างลังคนโทรมาด่าไอ้มื้อเช้านี่
นั่นอันเพิ่นอัน
ว่าบ่ฮู้จักความพะนะ
อยู่
บัดนี้ไอ้สิใส่นี่ลงไปใส่บ่
ใจตัวเนาะ
คันบ่ใส่มันก็สิเป็นซีฟู้ดแต่ว่าคันใส่มันก็สิเป็นน้ำจิ้มหวาน
ขันบ่ใส่มันเป็นที่ปูด
คันใส่เด้
เป็นกูดเยีย
<laughs> ยังกูดยา
แซ่บที่สุด
ยางรถก็กูดยา
กูดเยียยางรถ มันตำมันโลดตำมันเข้าใส่กัน เพิ่นว่าบ่ไหวแล้วบ่ไหวดึกดื่นเที่ยงคืนก็ได้ไปหาซื้อตำบักหุ่งกินว่าซั่น
อีหล่าเอาทับพี่ไม่ไอ้เนี่ย
เอ้าพระพี่ใส่หน้าบาท
นี่แม่นี่แม่
โอ้
บอกเอาทับพี่พันเอาตะหลิว
เอา คือบ่บอกให้เอาซ้อนโต๊ะนำซั่นน่ะ
<coughs> ไล่หาดกันละ มันเป็นค้างหยังอยู่มันจะเป็นตะกินบ่ล่ะ
เป็นกินน้ำมันดอก ของที่แซ่บมันเป็นจั่งซี้ล่ะ อันเพิ่นว่าคันผู้ใดสิเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ให้เบิ่งกันยามตำบักพริกยามตำโคกตำสากเลย
เป็นได
คนใจร้อนกับใจเย็น
อืม
คันญ้อญ้อนั่นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่บ่ได้เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องก็บ่ได้
อืม
คันตำสิจึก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 เลี้ยงพี่ตุ้มพี่ตุ้มน้องเพิ่นว่าแม่น
ติ อันนี้อายานมันบ่หวานอ้ายใส่อีกจักอันหนึงเนาะ
ใส่โลดบ่ด่าดอก เนี่ยมันสิแซ่บ
ป๊าด บักหอยแครง3 โล หอยแครง3 โลใส่อัน
ใส่ 3 โล
นี่แล้ว3-4 โลพุ่นเด่น
เอาคือหน่อยแท้ซั่น
เอามันหนักบักหอยแหม
โธ่หนักอีหลี
มัน <laughs>
หนักอีหลี
ตำมันแหลกจังหน่อยเพราะว่าเฮาบ่ได้แกะกระเทียม ละ ไอ้แขนอ้ายบ่มีแฮง
ยับออก
โอ้ย
นี่จังสิก็เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องได้ตำจังซี่
จัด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 จังซี่ติ
แม่น
อ้ายปรุงอ้ายปรุงครับ
คัน นี่เฮ็ดจังซี่เพิ่นว่าอย่าเอาเข้าร่วมบ้านนี่ตำเฮ็ดให้อยู่ได้กิน
คร้าน
ตำ
เขาเอิ้นคนขี้คร้าน
คนขี้คร้านสันหลังยาว จังซี่มันจัง ทันอยู่ทันกิน
อืม
ขึ้นก็จกเข่านี่ล่ะจกที่เข่า ผู้ลางคนสิจกกินแต่ใส่มันดิจกกลางๆลงหั่น คันพูดสิตุ้มพี่ตุ้มน้องได้กินเพียนเพียนลงไปเกลียงๆลงไปกินจกเข่า
ละอ้ายปรุงเลยได้บัดนี้
ปรุงรส
ครับ
ชูรสมาอันดับแรก
น้ำ
<laughs>
<laughs> อันดับ
มันสิลืม
อันดับอันดับแล้วถามหาผงชูรสเลยติเอาผงชูรสเนาะ
<laughs> แม่น กันบ่ใส่มันสิลืม
จึบบ่หลายเด้นี่
2 ช้อนโต๊ะ มันใส่อีกโลด
<laughs> ยันมันบ่นัวติเอา
น้ำตาลใส่อีกบาทนี่
เอามันหวานแล้วถั่วตัดไหม
อ๋อลืมบักถั่วเนาะ
ถั่วตัดหวานอยู่แล้ว
มันมีกะละแมนำ
ถั่วตัดหวานอยู่แล้ว
ชูรส
ชูรสก็รอแต่บักนาวเท่านั้นตัว
น้ำปลาใส่บ่
ก็ใส่
น้ำปลาจะเปล่าใส่สอนสิเป็นน้ำมันสิโป่งใส่ซะ
โอ้จ้าบ่เขาเจ้าว่าแนวสิบีบบักนาวได้ดีก็คือซ้อนเฮ็ดจังซี่
น้ำลายออก
น้ำลายแตกโปเปโปเปแล้ว
ผงจากจากผงลงลงจากจากเนี่ย โอ้คนเห็นมันก็ดิ น้ำลายออกน้ำเห้าอยู่ดีเนาะ ย้ายใหญ่แล้วย้ายใหญ่แล้ว
ต้องเอาเปรียวๆเลย
แมน อีหล่าอยากเจ๊หลายมือเลย
อย่าเฮ็ดขวมเด้อ
โอ
คักแท้ว่า
้ย เลิศเลอเพื่อเปียกอลังการฉบับนี่
บ่แซ่บบ่มีการซีมเลยคือมั่นใจเจ้าของคักว่าซั่นเถาะ
สิไปซิมเป็นหยังมันบ่มีแนวสิใส่อีกเลย
เอาพอแล้ว โอเค จึ๊กลงไปน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะครับ เอาอีหลาเว้าให้พี่น้องฟังถ้วยน้ำจิ้มเฮา
อันนี้น้ำจิ้มเฮ็ดเอาเอง ตำเองผลิตเองโอ้ย
เดี๋ยว
ครับพี่ใส่หน้าบาท
เด้ จากนาทีก็15วิ
15 วินาที
โอ้15วิแบบพอดี
มันสิพอแซ่บ
สุกต่ำบ่เนาะเนาะ ไอ้ก็บ่แม่นมืออาชีพเนาะ โอเค15วิแล้วเด้นี่
คันเอาเทลงหันเลยว่าจังมาเทใส่กับแกงก็ได้เด้ล่ะ
บ่ก็ อมบ่จังซี่เด้
อย่ามันสุกโพดสิ
เออยันสุกโพด พอดี แกเบิ่งกันน่ะ
โอ้ยบ่ออกจ้อยแม่นพ่อล่อ ออกอยู่พอดีพอดีพอดี
โอ้พอดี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 
พอดี ตอนนี้ลวกนี่เฮาบ่ต้องใส่ผงชูรสเด้อ
<laughs> เป็นหยัง
เพราะว่าผงชูรสเฮาไปใส่แก้วไว้แล้ว
อันนี้ซุปมันตกหล่นนี่ โอเคเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วที่นี่อีหลามาจัดผักบานนี่ไอ้ลืมล้างผักเอา จะมาล้างเราก็เอาขึ้นมาให้ไอ้เนี่ย ไอ้สิเตรียมถาดใหญ่ๆมาใส่ไว้ไปกิน เอาล้างให้ถาด นี่นะครับพี่น้องพอดีเด้ พอดี บ่สุกบ่ดิบนะครับ ซิมก่อนเด้อ เมื่อชีพแต่ว่า วางเลย
เมื่ออาชีพเกษตรกรดิ
บ่ต้องเอาความสวยงาม
ให้เกษตรกรรม
ครับ บ่ตัดหางมันออกสิ เดี๋ยว
ผู้ใดอดบ่ได้ก็ไปตลาดเด้อ อันนี้แกอยู่บ่นี่
แกะจาก 3-4 กาบก็พอแล้ว มานี่เดี๋ยวไอ้แกะกัน
คือต่อสิกินบักหอยพุ่นดอก
เอาเขาก็ให้มันสวยงามในจักหน่อยแล้วเนาะ
สวยงาม
เฮ็ดอ่างผู้อยู่ เมืองนอก นี่ใส่ละถ้วยแก้วเพิ่นน่ะ
อ่าง เอาไปไว้แล้ว
เอาไปไว้แล้วโอ
เอาไปไว้แล้ว
้
กินอ่างผู้อยู่มาเลพุ่นละ ออสเตรียก็อ่างคือกันไทยก็อ่างคือกัน
ไปยกไปเฮา อ้ายเป็นหัวหน้าบ่
เป็นหัวหน้าเฮ็ดหยังกับ
บ่น่าเกลียด
ดีบ่น่าเกลียด
อันอีหล่าบ่ต้องให้อ้ายขี้เดียดก็ได้ดอกจิ้มลงสิ
อยากคือเกี่ยวกับเฮ็ด จังบ่เคียงกัน มาเด้อพี่น้องมากินเลยมันแซ่บมันนัวครับ ลวกผักหวานๆแซ่บครับ
จังซี่มันต้องแกะมั่งซี่แล้วก็เอาผักห่อเด้
ผักห่ออีหลายยำยาก
โอ้ นี่ ปกติคันได้หน่วยใหญ่มากก็สิดีอันนี้มันบ่มีหน่วยใหญ่สารคามอยู่ไกลทะเลเนาะ
ทะเลอยู่ไกลสารคาม
ทะเลอยู่ไกลโอ้คันมีข้าวปุ้นมันคือสิดีวะ
แซ่บแซ่บโอ้ยอยากให้พี่น้องมากินน้ำเด้
นี่แม่นบ่ เอาผักนี่ใส่
พ่อหวานๆเนาะ
วันนี้เขาใส่นี่บ้านนี่พี่น้อง
ยำยาก มาแม่ยาย
อืม
สุดยอด
แอดมินเอามาซูมเบิ่งอันนี้นะ ข่อยมาคือคน มาคือผีบ่พ้อข้าวสากแท้เนาะบัด เอามือลุยนี่ล่ะ เฮ็ดพิธีพิถันหลายเถาะ บ่แม่นรายการโทรทัศน์
พ่นไผ่ไหม้เพราะสิได้ไม่อายเด้
หอยเน่า เอาผักใส่ครับ มักผักหยังหามาใส่กินได้ทุกผักเด้กินได้หอบผักแพ้ว กินแล้วนอนครับกินแล้วอย่าไปบอกกับคน
อย่าบอกคนฟังเลยว่าเฮากินบักหอยมื้อนี้มันแซ่บแซ่บอย่าบอกคนฟังเดี๋ยวเพิ่นสิพากันเหลียใจไปหาซื้อบ่ได้ปันสิยากเฮาอีก
พี่น้องครับนี่นะครับ เสียแต่บ่มีข้าวปุ้นครับแล้วก็เอาแก้วใส่ลงไปครับ แก้วใส่ลงไปแล้วก็
หวานแหม เพราะหวานๆนี่แหม
มันอยู่กับฝีมือคนลวก
แม่นบ่ คันลวกบักหอยเน่าเด้หวานบ่ กินได้ไดก็แซ่บแม่นั่น ลวกจังได๋มาลวกคำพอดีค่ะแค่นี้นะ พี่น้องคันอยากกินคำพอดีเนี่ยมาหา อ้ายเด้อมาหาอ้ายบอยที่ใช่เด้อเราลวกบักหอยเนี่ย มาตรฐาน แซ่บครับ เพราะหวานๆนี่ล่ะ จุแก้วแก้วกับแซ่บให้แซ่บขาด
อีหล่าคือบ่กินผักเนี่ย
ยำยาก บักหอยมันอ่อนๆยำรูดีรูเดียมันก็คืนได้อะ ผักมันก็แข็งเนาะ ยำลงไปมันก็สิยำยากคืนยาก มองหน้ากับบ่อิ่มก็แล้วกันน่ะ
โอ้ยนำเอาสาวเอาสาวเอา
อิ่มบ่ได้จังสิเศร้า
กินจนว่าอิ่มผุนดีจังสิเศร้า
ว้ายบ่อิ่มสิเศร้าใส่หยังมันสิคือฮอดมันคือเก่าจัง
เนาะ
โอเคพี่น้อง
ขอบคุณสำหรับเจ้าภาพเลี้ยงหอยมื้อนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณคนที่มาเบิงกินหอยนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้ อ
ผู้ใดอยากก็ไปเฮ็ดกินนะฮะ หรือคันมีโอกาสนะครับมาบ้านบอยศิริชัยเดี๋ยวสิ
มาซื้อมาพร้อม
ตำ เฮ็ดน้ำจิ้มแบบนี้ให้กินนะครับ ง่ายๆ นะครับขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับทั้งช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับแฟนเพจคณะหมอลำใจเกินร้อย YouTube หมอลำใจเกินร้อย111ครับสำหรับมื้อนี้ผมบอยศิริชัยครับ
น้องบึงไส้ค่ะ
ไปก่อนสวัสดีครับ
กินต่อค่ะ